รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
หลังจากสองปีที่ผ่านมาที่เราเราหยุดนิ่ง ไม่มีการเคลื่อนไหว
ทุกสิ่งทุกอย่างดูแล้วก็จินตนาการด้วยตัวเอง ทุกสิ่งอย่างคือหินปูน รูปร่างหินปูนที่สร้างขึ้นมาโดยธรรมชาติ
ธรรมชาติของเขื่อนเชี่ยวหลานหรือว่าเขื่อนรัชประภาเป็นเขื่อนที่สวยที่สุดของประเทศก็ว่าได้นะครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะตั้งแต่เปิดประเทศเป็นต้นมาเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติก็มีเดินทางมาบ้างแล้วค่ะ
รัชประภา Light of the Kingdom วันนี้เราจะชวนคุณออกเดินทางกันอีกครั้ง ที่อุทยานแห่งชาติเขาศก โดยภายในอุทยานแห่งชาติเขาศกก็มีสถานที่ท่องเที่ยวให้เราไปทำกิจกรรมมากมายเลยนะคะ แต่วันนี้เราจะเน้นการท่องเที่ยวไปที่เขื่อนรัชประภาค่ะ เพราะที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่รับนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของการเปิดประเทศแล้วก็เปิดการท่องเที่ยวด้วย โดยเราจะพาคุณไปดูความพร้อมด้านต่างๆของที่นี่กันค่ะ
ค่ะและอย่างแรกที่เรามาถึงนะคะแล้วก็เจอเลยนะท่องเที่ยวทุกคนก็ต้องเจอนะคะนั่นก็คือด่านคัดกรองโควิด สิบเก้า ค่ะเดี๋ยวเราก็ต้องผ่านด่านนี้เหมือนกันนะคะโอเคไปล้างมือก่อน พุ่งดีจังเลยนะ <laughs>
เชี่ยวหลานเป็นชื่อของหมู่บ้านที่มีอยู่ก่อนที่จะมีการก่อสร้างเขื่อนค่ะ พอเขาจะก่อสร้างเขื่อนเขาก็ต้องเวนคืนพื้นที่บริเวณนี้นะคะ ก็เลยถูกเรียกว่าเชี่ยวหลาน ไปไหนไปเชี่ยวหลาน ก็คือมันเป็นชื่อพื้นที่เดิมนั่นแหละ แต่หลังจากที่มีการก่อสร้างแล้วเสร็จนะคะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ได้พระราชทานนามใหม่ให้ที่นี่ว่ารัชประภา ซึ่งมีความหมายว่า Light of Kingdom หรือแสงสว่างแห่งราชอาณาจักรค่ะ แผนการเดินทางทีแรกนะคะ เราคิดว่าเราจะเอาสัมภาระกลับไปเก็บที่ที่พักก่อนค่ะ เพราะว่าช่วงที่เราออกเดินทางมานี้ บางวันก็คือฝนตกอ่ะ มันคือมันตกเรื่อยๆเลยนะคะ เราก็เลยกลัวว่าสัมภาระจะเปียกค่ะ แต่ว่าวันนี้โชคดีของเรามากๆเลยก็คือเราออกมาตอนเช้า แดดดีดีนะคะ เราก็เลยจะแวะเที่ยวกันเลยค่ะ และที่แรกที่เราจะแวะแล้วก็เป็นทางผ่านของเราเลยก็คือเขาสามเกลอค่ะ เขาสามเกลออยู่ใจกลางของเขื่อนรัชประภาเลยค่ะ ลักษณะเป็นแก๊งของภูเขาหินปูนสามลูก ตั้งเรียงรายกันอยู่ในผืนน้ำสีเขียวมรกตค่ะ ความรู้สึกเมื่อมาถึงตรงนี้ก็คือสตันไปเลยค่ะ เพราะว่านึกว่าหลงเข้ามาอยู่ในภาพหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่เคยเห็นในวัยเด็ก ที่เป็นภาพวิวของต่างประเทศสวยๆอะค่ะ อันนี้ก็คือสวยเบอร์นั้นเลย แต่ว่าอยู่ในประเทศไทยไงคะ คุณลองดูฟ้าใสๆ ดูน้ำสีเขียวมรกต ดูภูเขาหินปูนรูปร่างแปลกตา เป็นหินบ้างมีต้นไม้แซมบ้างแบบนั้นสิ เหมือนหลุดเข้ามาอยู่ในโลกของภาพวาดเลยนะคะ ไม่แปลกใจเลยอ่ะที่มุมนี้จะเป็นมุมมหาชนสำหรับการถ่ายภาพ เพราะถ้าไม่ได้แวะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกตรงนี้ เสียดายแย่เลยล่ะค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราถ่ายรูปกับเขาสามเกลอจนหนำใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขยับไปอีกที่หนึ่งไม่ไกลจากตรงนี้ใกล้ๆนะคะ จะเป็นอีกหนึ่งจุด unseen ของที่เขื่อนรัชประภาค่ะ ตรงนี้จะเป็นเกาะที่อยู่อยู่กลางเขื่อนเลยนะคะ น่าสนใจมากๆ ชื่อว่าควนคางคกค่ะ เดี๋ยวไปเลยไปเลย
ควนคางคกอยู่ตรงข้ามกับจุดชมวิวเขาสามเกลอนี่เองค่ะ โดยอยู่ในพื้นที่ของหน่วยรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองแสง มีลักษณะคล้ายกับเกาะขนาดไม่ใหญ่มากที่ตั้งอยู่กลางทะเลสาบ บนเกาะก็จะมีร้านอาหารที่เป็นของหน่วยรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองแสง มีระเบียงไม้สำหรับการถ่ายรูป ลานกางเต็นท์สำหรับการมาพักแรม แล้วก็มีกิจกรรมทางน้ำต่างๆนะคะ เช่นการพายเรือการเล่นน้ำการล่องแพไม้ รวมถึงใครอยากจะเดินลัดเลาะรอบเกาะก็ทำได้เช่นกันค่ะ ถ้าเกิดมีเวลามาพักแรมในช่วงเวลาพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็พระอาทิตย์ตกนี่ขอบอกเลยว่าตาดมากค่ะ เพราะว่าจะได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยมากๆ เป็นวิวเขาสามเกลอ ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ของเขื่อนรัชประภาเลยทีเดียวค่ะ โดยเราจะแวะที่นี่เพื่อดื่มกาแฟ เช็คอิน ถ่ายรูปกันสักพักแล้วก็จะกลับที่พักค่ะ แพภูตะวันที่พักสุดแนวที่เราจะพักกันในคืนนี้ สิ่งแรกที่เราได้เห็นเลยเมื่อก้าวลงบนเรือของแพภูตะวัน ก็คือความเข้มงวดด้านการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ พนักงานทุกคนที่นี่ใส่หน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างสำหรับนักท่องเที่ยว เริ่มตั้งแต่คนขับเรือไปจนถึงพนักงานต้อนรับเลยล่ะค่ะ อ้อ เว้นตัวหนึ่งไม่ได้ใส่ ชื่อน้องดอลล่า พนักงานต้อนรับฝ่าย entertain ลูกค้าของที่นี่ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการให้กรอกข้อมูลส่วนตัวเพื่อเก็บประวัติการเดินทางอีกด้วยค่ะ และนี่ก็คือความพร้อมที่สองที่เราได้เห็น เป็นความพร้อมของผู้ประกอบการแพเอกชนนั่นเองค่ะ โดยแพภูตะวันที่พักของเราในคืนนี้ มีการออกแบบห้องพักเป็นสองลักษณะค่ะ แบบแคปซูลลอยน้ำแล้วก็แบบแพไม้ โดยคืนนี้เราได้พักในรูปแบบแพแคปซูลค่ะภายในห้องพักกว้างขวางพักได้ถึงสามท่านนะคะ มีโซนวางของขนาดใหญ่ มีระเบียงหลังสำหรับนั่งชิลและทำกิจกรรมทางน้ำ พายเรือหรือว่าเล่นน้ำก็ได้ค่ะ แต่ว่าต้องปฏิบัติตามกฎรักษาความปลอดภัยของที่นี่ ก็คือต้องใส่ชูชีพนะคะ แต่หากเกิดเหตุฉุกเฉิน แพภูตะวันก็มี lifeguard คอยสอดส่องดูแล แล้วก็มีห่วงยางกู้ชีพให้ได้ใช้ทุกห้องเลยค่ะ ในส่วนของห้องพักแบบแพไม้ก็จะมีขนาดเล็กลงมาหน่อย พักได้สองท่าน แต่ให้ความรู้สึกแบบโรแมนติกมากๆนะคะ ที่ปลายเตียงก็จะมีประตูกระจกขนาดใหญ่ ที่ทำให้เราสามารถตื่นขึ้นมาพร้อมวิวภูเขาและสายหมอกได้เลยในตอนเช้า รวมถึงมีระเบียงสำหรับทำกิจกรรมทางน้ำเช่นกันค่ะ โดยห้องพักแต่ละแบบก็เลือกได้ตามที่ชอบเลยนะคะ ส่วนเรื่องของอาหารก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ แพ็กเกจการท่องเที่ยวของเรารวมอาหารมาแล้วครบทุกมื้อ ซึ่งอาหารที่นี่อร่อยมากค่ะ แต่ละมื้อไม่มีซ้ำกันเลย ต้มผัดแกงทอดสลับกันไปมาไม่มีเบื่อแน่นอนนะคะ หลังจากที่เราเข้าห้องพักเก็บของเปลี่ยนเสื้อผ้าพร้อมที่จะเปียกกันแล้ว ก็ลงทำกิจกรรมทางน้ำได้เลยค่ะ
Morning ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เช้าแล้วนะคะ เช้ามากนะคะ เพราะว่าเรามีกิจกรรมตอนเช้าค่ะ เราจะไป Morning Safari กัน ก็คือนั่งเรือแล้วก็ไปส่องสัตว์นะคะ สัตว์นี่ก็คือขึ้นอยู่กับบุญกรรมวาสนาแล้วกันนะคะ ว่าใครทำมามากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะว่าเขาก็อยากจะออกเขาก็ออกมา เดี๋ยวเราลุ้นกันแล้วกันว่าวันนี้เราจะเจออะไรบ้างนะคะ ไปขึ้นเรือ
ในระหว่างการเดินทางไปส่องสัตว์ เราก็จะต้องผ่านจุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศากันก่อน เป็นจุดที่มองเห็นภูเขาโอบล้อมรอบตัวเราเลยล่ะค่ะ โรแมนติกมากๆ
ค่ะแล้วตอนนี้เรามาถึงจุดบริเวณที่เขาเรียกว่าคลองบางใหญ่นะคะ ด้านนี้จะเป็นแบบเขาเยอะมากๆเลยนะคะ มีเรียกว่าเขาถ้ำจันทร์ด้วย ตรงนี้ปรากฏการณ์ตรงนี้เช้าๆเนี่ยเขาเรียกว่าเขาเสียบหมอกนะคะ เพราะว่ามันจะมีหมอกอยู่บริเวณยอดเขาอ่ะมันทำให้เราไม่เห็นยอดเขานะคะ ลักษณะเหมือนแบบภูเขาเสียบเข้าไปบนหมอกแบบนี้เลย ถ้ามาเช้าๆก็จะได้เห็นแบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้ามาออกมาเป็นแบบ morning safari อะไรเงี้ยก็จะได้เห็นนะคะ ตื่นเช้านิดนึงเราก็จะได้เห็นอะไรสวยๆแบบนี้ค่ะ สวยมากต้องมานะ จริงๆ
โดยกิจกรรมส่องสัตว์ก็มีหลายเวลานะคะ เช้าสายบ่ายเย็น ก็ได้เห็นสัตว์ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ขึ้นอยู่กับเวลาหากินของสัตว์แต่ละชนิด อย่างช่วงเช้าวันนี้เราก็ได้พบเจอกับเพื่อนสัตว์ตัวน้อยค่ะ
ค่ะตอนนี้เราออกเรือมาได้นิดนึงนะคะ เราก็มาเจอต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่แบบมองขึ้นไปข้างบนแล้วเราก็เห็นทั้งนกตัวใหญ่นะคะ ก็คือทางไกด์นะคะ ก็คือพี่ที่เป็นคนขับเรือเนาะเขานำเรามาแล้วเขาก็บอกว่ามันคือนกเงือกนะคะ แล้วก็บนต้นเดียวกันเลยก็มีเป็นแบบ มองไกลๆเหมือนลิงอะแต่จริงๆอะเขาคือค่างแว่นนะคะ อยู่บนต้นเดียวกันเลย เราก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมอยู่บนต้นเดียวกันเลยอะคือพี่เขาบอกว่ามันเป็นบุฟเฟ่สัตว์ค่ะ เพราะว่าต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้คือต้นไทรนะคะ แล้วก็กำลังออกลูกไง ทีนี้ก็ดึงดูดสัตว์เล็กสัตว์น้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนกค่างแว่นอะไรก็คือ ต่างเข้ามากินลูกไทรกันนั่นเองค่ะ น่ารักมากเลยนะ ปกติเราเจอแต่บุฟเฟ่หมูกระทะ อันนี้บุฟเฟ่ลูกไทรค่ะ
ส่วนตอนสายๆของวันนี้เราก็ได้เจอกับเพื่อนตัวบิ๊กเบิ้มเลยล่ะค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและสิ่งที่จะวัดความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่นะคะ นอกเหนือจากที่เราได้เจอกับชะนี เจอนกเงือกเหยี่ยวอะไรไปแล้วเมื่อเช้านี้นะคะ นี่ค่ะเราเจอช้างป่าตามธรรมชาติเลยนะคะ น้องมาด้วยกันสองเชือก แต่ว่าที่เห็นชัดๆเนี่ยก็จะมีเชือกนี้นะคะ แล้วก็กำลังที่จะล้ม ต้นกล้วย แล้วก็น้องก็ทานอาหารอยู่นะคะ โชคดีมากๆเลยที่เราได้มาเจอน้องตอนนี้นะคะ คืออันนี้ต้องลุ้นนะกับการมาดูสัตว์ป่านะคะ เพราะว่าบางช่วงเราก็ได้เจอบางช่วงเราก็ไม่ได้เจอนะคะ แต่วันนี้ โชคดีมากๆค่ะ Hi Hello สวัสดี
และตอนเย็นๆข้างที่พัก เราก็ได้เจอกับสิ่งมีชีวิตที่แสนน่ารักนะคะ น้องน่าจะดูแลขอบตาของตัวเองได้ดีจริงๆ เพราะว่าขอบตาขาวอยู่จุดเดียวเลย ที่เหลือดำหมดเลย น้องข้างแว่นค่ะ
หลังจากที่เรา Morning Safari กันไปแล้วนะคะ กิจกรรมที่สองของวันนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ถ้ำปะการังกันค่ะ แต่ถ้ำปะการังก็ไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วก็คือเข้าไปได้เลยนะ ต้องเดินอีก หนึ่งกิโลครึ่งค่ะ และนอกเหนือจากถ้ำปะการังข้างในก็มีทะเลในด้วยนะคะ ไปค่ะ
การเดินทางเข้ามาของเราก็คือไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเดินเท้าเข้ามาเท่านั้น แล้วก็เดิน หนึ่งจุดห้า กิโลเลยจ้า ว่าไปก็ไกลอยู่เด้อ กว่าจะมาถึงทะเลใน แล้วถ้าเกิดว่าเราจะไปถ้ำปะการัง เราจะต้องนั่งแพไม้ต่อไปอีกนะคะ กว่าจะถึงถ้ำปะการัง อื้อหือ ของดีนี่มันต้องใช้ความพยายามจริงๆเลยนะคะ
และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบริเวณจุดขึ้นแพไปแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าเดินโลครึ่งแล้วจะจบนะจ๊ะ ขึ้นแพไปอีกค่ะ บริเวณตรงนี้เรียกว่าทะเลในค่ะ แปลกไหมเราอยู่ในเขื่อนแต่ว่ามีทะเล ตรงนี้เขาเขาเรียกว่าทะเลในแต่ว่าจริงๆก็เป็นน้ำจืดนี่แหละนะคะ เดี๋ยวเราจะลงแพตรงนี้ แล้วก็นั่งต่อกันไปฟูดนะคะ แล้วเราถึงจะไปถึงทางเข้าถ้ำปะการังค่ะ ไปแพรอเราอยู่แล้วค่ะไปค่ะ
ทะเลใน ชื่อนี้เกิดจากพื้นที่ตรงนี้ถูกล้อมรอบด้วยภูเขาแล้วก็ป่า ผืนน้ำด้านในกับด้านนอกจริงๆก็ไม่ได้เชื่อมโยงกันนะคะ แต่ว่าน้ำด้านนอกก็คือถือว่ามีความพยายามมากๆ หาทางลอดเข้ามา หาทางซึมเข้ามา หาทางมุดเข้ามานะคะ จนกลายเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ราวกับเป็นทะเลขนาดย่อมๆที่กว้างกว่า ห้าร้อย ไร่เลยล่ะค่ะ
แพที่เรานั่งมานะคะ ก็จะเป็นแพไม้ไผ่นะคะ เป็นทางของอุทยานเองนะคะ ก็คือมันจะเป็นแพแบบทั้งไม้ไผ่ข้างๆเนี่ยเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอะลูกบวบหรือไหมอะของภาคกลางนะคะ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นแผ่นไม้กระดานนะคะ แล้วก็จะมีที่นั่งนะคะ ก็จะนั่งแบบชิลๆแต่ไม่ต้องกลัวเปียกนะคะ ไม่เปียกเลย ไม่มีน้ำอะไรซึมขึ้นมาบนนี้เลยนะคะ นั่งสบายๆลมเย็นๆวันนี้ก็คือโชคดีด้วยแดดไม่เยอะนะคะ เราก็จะไม่ร้อนมาก ฝนก็ไม่ตกด้วยนะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราอยู่บริเวณปากทางขึ้นถ้ำปะการังแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่เราเดินทางมานะคะ เราก็มากับพี่สุดนะคะเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะคะพี่สุดก็พาเรานั่งแพมาแล้วเดี๋ยวพี่สุดก็จะพาเราขึ้นไปแล้วก็ไปให้ข้อมูลเราด้วยค่ะพร้อมนะคะพี่สุดไปค่ะ
ครับผม
ก่อนที่เราจะเข้าถ้ำเราต้องทำความเข้าใจกฎของการเข้าชมก่อนค่ะ โดยเราจะแบ่งกฎออกเป็นสามด้าน ก็คือด้านความปลอดภัยของตัวคุณเอง ด้านการรักษาธรรมชาติ แล้วก็ด้านการรักษาความสะอาดค่ะ พี่สุดเล่าว่าถ้ำปะการังถูกค้นพบตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อายุถ้ำโดยประมาณคร่าวๆคือ สองร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย ล้านปีเลยค่ะ และคุณเชื่อไหมว่าเมื่อก่อนถ้ำนี้อยู่ใต้น้ำทะเลนะคะ จริงๆ มีหลักฐานจากการค้นพบฟอสซิลสัตว์ทะเลในถ้ำนี้ค่ะ ก็เป็นที่มาของชื่อถ้ำปะการังด้วยนี่แหละค่ะ ความยาวของถ้ำ แปดสิบ เมตร แต่ภายในถ้ำคือจึ้งมากนะคะ สวยสุดๆเลย ผนังถ้ำมีความวิบวับเหมือนมีกากเพชรผสมอยู่ในเนื้อหินด้วย มีน้ำหยดซึมอยู่ทั่ว หินในถ้ำก็มีหลายรูปแบบแล้วแต่จะจินตนาการค่ะ มองเป็นพระก็เป็นพระ มองเป็นช้างก็เป็นช้างค่ะ แล้วบริเวณตรงโถงถ้ำมีผนังที่พิเศษที่ต้องลองมาพิสูจน์เองนะคะ โดยการปิดไฟแล้วก็ถ่ายรูปมุมเสย คุณจะได้ภาพออกมาเหมือนถ่ายภาพใต้น้ำเลยล่ะค่ะ แปลกมากๆนะอันนี้ แล้วก็หินงอกหินย้อยทั้งหมดในถ้ำนี้ยังคงมีชีวิตอยู่ และเติบโตในทุกๆปีค่ะ แต่ละปีก็มิลสองมิลเอง กว่าธรรมชาติจะสร้างได้ขนาดนี้ใช้เวลาหลายล้านปีนะคะ แต่มนุษย์อย่างเราสามารถทำลายลงได้แค่อึดใจเดียว เพียงแค่คุณแตะมือลงไปที่หิน เขาก็จะตายแล้วก็หยุดงอกทันที ดังนั้นอย่าสัมผัสเขาเลยนะคะ ปล่อยให้เขาได้เติบโตและสวยงามตามธรรมชาติต่อไปเถอะค่ะ
บนนี้เปรียบเสมือนบัลลังก์ของถ้ำเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ถ้ำทุกถ้ำมีเจ้าของ ถ้ำปะการังก็เช่นกัน นะครับ เดี๋ยวห้องสุดท้ายฝั่งนี้เลยนะครับผมเดินระวังนิดนึง
ค่ะ
ห้องสุดท้ายจะเป็นห้องพระอย่างที่ผมบอกให้จินตนาการไปแนวแนวพระนิดนึง เพราะว่าทุกสิ่งอย่างคือธรรมชาติสร้างขึ้นมาผมก็เอาส่วนมากมาบอกต่อ
โอ้นี่รอยขาดขาดถึงนี่เลยนะคะ
ก็จากด้านนอกเมื่อกี้ครับ เอาดูหินก้อนแรก คือชิ้นนี้ ที่ผมบอกว่าห้องพระคือผมส่องไฟส่วนมากเขาก็จะบอกว่าเป็นพระสังกัจจาย
อืม
พระฝรั่งเขาก็ดูเหมือนลิงอุ้มลูก
ใช่ใช่หนูดูเป็นลิงเลยทีแรก
นะ ถ้าว่าตลกตลกก็ไปยี่ห้อยาง
มิชลินก็มา
เออมาหมดนะ
อืม ค่ะ
นั่นคือการจินตนาการของเราเอาสุดท้ายก็คือ เราเห็นแล้วก็
อู้อันนี้เหมือนพระอันนี้เหมือนพระมาก
เหมือนพระพระองค์นั้นก็คือพระ แม่ธรณีบีบมวยผม
อ่า
บางคนก็นึกถึงมรรคผล นะมันก็แล้วแต่จินตนาการกันมันจะเด่นอยู่ในจุดตรงนั้นเห็นไหม เราสายตาเข้าไปเราก็จะเห็นมันใบหน้า ต่อมาก็มันจะเป็นเหมือนเสียงช้าง นี่คือถ้ำทั่วไป นะถ้ำหินปูนส่วนมากมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้เยอะ แต่ถ้ำปะการังของเรามันแตกต่างออกไป มันจะเป็นเหมือนดอกปะการังอยู่ นี่คือการแยกตัวของก้อนหินมันเกิดจากพื้นดินจุดที่เรายืนอยู่ทรุดตัวลงไปก็เช่นเดียวกับด้านนอก
และความสวยงามที่คุณได้เห็นทั้งหมดนี้คือความพร้อมด้านที่สามของที่นี่ค่ะ เป็นความพร้อมของธรรมชาติที่ฟื้นตัวเองหลังจากนักท่องเที่ยวลดลงในช่วงโควิด สิบเก้า ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสมบูรณ์ของสัตว์ป่าที่ออกมาให้เราได้เห็น หรือน้ำที่ใสสะอาด และป่าที่เขียวขจีอีกด้วยค่ะ หลังจากนี้เราจะไปรับฟังความพร้อมจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการท่องเที่ยวกันค่ะ
ธรรมชาติของเขื่อนเชี่ยวหลานหรือว่าเขื่อนรัชประภานะครับเป็นเป็น อุทยานแห่งชาติโขสกเป็นเขื่อนที่สวยที่สุดของประเทศก็ว่าได้นะครับเพราะของเรามีมีความเป็นธรรมชาตินะครับป่าเขียวชอุ่มแบบนี้ตลอดไปนะครับแล้วว่าที่นี่คือมีทั้ง ป่าที่สมบูรณ์แบบแล้วก็มีสัตว์ นะครับโดยเฉพาะสัตว์ป่ามีช้างมีวัวกระทิงมีเก้งมีกวางเยอะแยะหมดนะครับใครมาเที่ยวที่เขื่อนเชี่ยวหลานก็จะได้ประทับใจถึงความสมบูรณ์ของธรรมชาติมากที่สุดเลยครับ สองปีที่ผ่านมาที่เราเราหยุดนิ่งไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการแพสิบสองแพเอกชนและก็สี่แพอุทยานนะครับ ที่มีแต่ละแพก็มีพนักงานอยู่หลายสิบคน ที่เราต้องหล่อเลี้ยง บุคคลของเหล่านี้เป็นต้นมานะครับก็หลังจากรัฐบาลประกาศแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับโดยเฉพาะคนไทยก็มาก่อนนะครับนะครับมาก่อนตอนนี้ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ประมาณ สามร้อยคนห้าร้อยคนถึงเจ็ดร้อยคนถ้าเป็นเป็นวิกเอนด์หยุดยาวนะครับนะครับกันหนักที่สุดเลยนะครับโดยเฉพาะผู้ให้บริการโดยเฉพาะผู้ประกอบการแพนะครับ ซึ่งมีพนักงานแต่ละแพก็ประมาณสามสิบคนทุกคนต้องได้รับวัคซีนครบโดส สองโดสหรือสามโดสนะครับทุกแพทุกคนเลยครับแล้วก็มีห้องพักเรื่องสถานที่บริการต่างๆเรามี ทุกๆอย่างตามทางที่สาธารณสุขได้กำหนดไว้นะครับสำหรับการท่องเที่ยวเขาศกเขื่อนรัชประภาอำเภอบ้านตองขุนตรงนี้นะครับเราอยู่วางกลางระหว่างฝั่งอ่าวไทยและอันดามันนะครับจากสนามบินมาที่เขื่อนเชี่ยวหลานตรงนี้นั่ง นั่งรถมาแค่สิบ สี่สิบนาทีนะครับจากเชี่ยวหลานไปเขาไปเขาศกก็สามสิบนาที จากเชี่ยวหลานไปกระบี่หนึ่งชั่วโมงจากเชี่ยวหลานไปพังงาหนึ่งชั่วโมงจากเชี่ยวหลานไปภูเก็ตหนึ่งชั่วโมงครึ่งเราอยู่ตรงกลางนี้สามารถมาออกจากเชี่ยวหลานแล้วจะไปกระบี่ไปเขาศกไปพังงาไปเขาหลักไปสมุยก็เชื่อมต่อกันได้หมดเลยครับนะครับ
คือตอนนี้ลูกค้า เวลามาถึงแพเนี่ยเราจะมีการก่อนคือเวลาลูกค้าลงเรือเนี่ยเราจะมีโต๊ะที่หน้าแพจะคัดกรองทุกคนต้องลงชื่อต้องวัดอุณหภูมิแล้วก็ส่วนที่โรงอาหารเราก็จัดเราจะไม่ให้ชิดกันเกินไปเราก็มีเว้นระยะห่างทางแพภูตะวันเราก็ได้ผ่านมาตรฐานของชาเรียบร้อยแล้วครับทางภูตะวันเราจะขายแพ็กเกจ สองพันแปดร้อย บาทแต่ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นท่านละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท มีอาหารสามมื้อมีค่าที่พักค่าเรือรับส่ง แล้วก็โปรแกรมเที่ยวตอนเช้าตอนเย็นแล้วก็ไปชมกุ้ยหลินเมืองไทยครับ
ช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ นักท่องเที่ยวก็จะหายไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ ตั้งแต่เปิดประเทศเป็นต้นมาเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติก็มีเดินทางมาบ้างแล้วค่ะ ก็อยากจะพบนักท่องเที่ยวแบบว่าคึกคักเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาเหมือนเดิมอยู่ค่ะ
ตลอดรายการวันนี้ เขื่อนรัชประภาได้แสดงความพร้อมในทุกๆด้าน ที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวกลับเข้าสู่อ้อมกอดของขุนเขาและผืนน้ำอีกครั้ง หลังจากนโยบายการเปิดการท่องเที่ยวของรัฐบาล ทั้งมาตรการของอุทยานและสาธารณสุขตำบลซึ่งเป็นภาครัฐ มาตรการของแพผู้ประกอบการภาคเอกชน รวมถึงธรรมชาติที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์ เหลือก็แต่นักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะ ว่าพร้อมจะกลับมาท่องเที่ยวเขื่อนรัชประภาอีกครั้งแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมที่จะรับความสุข สงบ และความสวยงามของที่นี่แล้ว ก็แพ็คกระเป๋าเดินทางแล้วตามมาได้เลยค่ะ หวังว่าเขื่อนรัชประภาจะได้รับความไว้วางใจและความเชื่อมั่นจากนักท่องเที่ยวเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา สวัสดีค่ะ